นะครับ คลิปนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวงการรีไซเคิลเด้อพี่น้องเด้อพลาสติก เก่า สร้างรายได้กับพลาสติกเก่านะครับ ช่วงนี้นะครับ พ่อค้าซื้อของเก่านะครับ หลายๆคน รู้จักราคา ขายหลายๆคนยังบ่รู้จักนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกได้พี่น้องเด้ออยู่ในคลิปนี้นะครับราคาปัจจุบันมันเป็นแบบใดนะครับ นี่คืองานของผมนะพี่น้องเด้อนะครับผมเฮ็ดประจำซึ่ง พัดเป็น โค้งโทรทัศน์ทีวีเก่านะครับเอามาบด นะครับแต่ว่าณ เวลาปัจจุบันนี้นะครับราคา ราคาผันผวนเด้อพี่น้องเด้อ ขาลงครับมันขึ้นมันจะลงครับ ผู้ใดมีหลายๆต้องศึกษาราคาเจ็บเจือได้พี่น้องเด้ออย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เพราะว่า การขาดทุนนะครับขาดซื้อแพงมากเขากับมีสิทธิ์ขาดทุนได้เด้อพี่น้องเด้อของพวกนี้นะครับ นี่ ของวัตถุดิบรีไซเคิลนะครับนี่คือพลาสติกแข็งส่วนของผมนะครับ ผมจะบ่เน้นกักตุนเด้อพี่น้องเด้อผมซื้อมาผมจะเอ่อ เอามาบดนะครับส่วน โทรทัศน์นี่เป็นจอนี่นะครับจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีลูกค้าเอามาส่งผมซึ่งผมก็รับซื้อไว้ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะแยกนะครับ แยก แยกนี่คือผมให้เหมาเลยพี่น้องเนอะผมจะ บ่มีพนักงานรายวันนะครับ ผมจะให้ แยกเหมา เพราะว่าการจ้างรายวันนี่มันเสี่ยงต่อขาดทุนนะครับจ้างรายวันไม่กี่คนนะครับคงทีวีเก่าเอามาแยก แยกขายบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ขาย นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือ ขยะ หน้าจอโทรทัศน์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับไม่มีที่ทิ้งก็ต้องขุดดิน นะครับถม นะครับอยู่ในพื้นที่ ตัวเองนะครับทุกคน คือทีวีเก่า นะครับ ทีวีเก่ารีไซเคิลนะครับสามารถแยกขายได้หลายอย่างนะพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ ส่วนช่วงนี้ราคานะครับ ยังบ่รู้นะครับก็ต้อง ติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โรงงานเขาก็ปิดนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ผู้ใดจะซื้อขายก็จะเฝ้าซื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเบรกไว้ซะก่อน นะครับ ช่วงนี้ผมก็ หยุดรับของนะครับต้องเคลียร์ของเก่าเตรียม บทซะก่อนนะครับ โทรทัศน์เก่านะครับ รีไซเคิล มีทองแดงนะครับในนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่า อ่าผมจะแนะนำพี่น้องหลายๆคนนะครับมีเครื่องเดียวสองเครื่องอย่าไปแกะ นะครับ ขายให้ผู้ที่เขาชำนาญการแกะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่บ่ต้องไปแยกเองเพราะเขาแยก ไป กับบ่พอสิได้นะครับ ผมจะแนะนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้ผู้ที่ชำนาญ นะครับผู้ที่เขามีแรงส่งนะครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องแยกไปนะครับขายตามโรงงานนะครับโรงงานเขาบ่ซื้อบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เขาจะซื้อแต่ทองแดงเด้อพี่น้องเด้อ พลาสติก ก็จะซื้อถูกๆประมาณโลละสองบาทนะครับ ทองแดงปัจจุบันนี่ลดลงนะครับเหลือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบนะครับประมาณนี้สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับทองแดงนะครับ ส่วนผมนะครับผมแยกออกมาผมรับซื้อผมบดพลาสติก โครงทีวีขายเลยพี่น้องเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี่มันลดลงนะครับแต่ผมก็ พยายามปรับ นะครับ ปรับเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ ธุรกิจไปได้เลยพี่น้องเด้อนะครับ ต้องปรับ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าราคามันลงเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดจะเฮ็ดก็ต้องศึกษาราคา ให้ดีนะครับ ทั้งซื้อทั้งขาย ผมก็เอามาบดผมก็จะมี มูลค่าเพิ่มนะครับมีกำไรเพิ่ม แต่ก่อนนะครับผมส่งเป็นชิ้นงานแบบนี้ราคาบ่แพงนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมมาบด มันก็ต่อยอดกำไรขึ้นขึ้นมาให้ผมนิดนึงบ่หลายนะครับ แต่ว่ายังดีกว่าเอ่อ เอาไปส่งเขาแบบนี้นะครับคันเขามารับเองมันก็บ่แพง นะครับ มันก็ต้อง จำใจต้อง บดพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่คือโทรทัศน์เก่า รีไซเคิลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ พวกทีวีเก่าบด ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแข็งพลาสติกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ